สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมมารีวิวลำโพงจากแบรนด์ Klipsch นั่นเองนะครับ ใครที่รู้จักแบรนด์ Klipsch อยู่แล้วก็จะรู้ดีว่าเป็นลำโพงจากอเมริกาที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของการดูหนังนะครับ เวลาเอาลำโพงนี้ไปดูหนัง เสียงมันจะแบบตูมตาม active มากๆเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีลำโพงแบบ all in one ของทางแบรนด์เป็นรุ่นเริ่มต้นด้วยจากซีรีส์ Reference นะครับ ก็คือ R ห้าสิบ พี เอ็ม ซึ่ง R ห้าสิบ พี เอ็ม ก็เป็นลำโพงรุ่นอัปเกรดจาก อาร์ ห้าสิบเอ็ด พี เอ็ม เป็นรุ่นที่ผมเคยรีวิวไว้ในช่อง Mercular เมื่อแบบปี สองพันสิบเก้า แล้ว ตอนนี้ผ่านมาประมาณ หก ปีเขาก็อัปเกรดมาแล้วเรียบร้อยนะครับกำลังขับดีขึ้น เสียงดีขึ้น หน้าตาก็ดีขึ้นนะครับ ซึ่งจุดเด่นหลักๆของ อาร์ ห้าสิบ พี เอ็ม เลยก็คือเป็นลำโพงแบบ all in one เลย ใช้งานครบจบได้ในตัว หลักๆเลยก็คือเชื่อมต่อเครื่องเล่นแผ่นเสียง เชื่อมต่อกับทีวีได้ แล้วก็เชื่อมต่อวางไว้หน้าคอมก็ได้นะครับ เป็นลำโพงคอมไว้ฟังเพลงไว้ดูหนังเล่นเกมอันนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับราคานะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาประมาณราคาหมื่นกลางๆ ก็เดี๋ยวมารีวิวมาไล่เจาะกันทีละฟีเจอร์เลยครับว่าตัวนี้น่าสนใจยังไงบ้างนะครับ อ่ะสำหรับภาพรวมนะครับลำโพงนี่ตัวนี้เลยนะครับ Klipsch R ห้าสิบ พี เอ็ม จุดเด่นหลักๆเลยนะครับสำหรับด้านดีไซน์เป็น character และเป็น signature ของทางแบรนด์ด้วยก็คือ หนัก ก็คือตรงนี้เลยครับตัววูฟเฟอร์ของเขาเป็นสี copper ถ้าใครเห็นครั้งแรกก็รู้เลยว่าเป็นดอกของแบรนด์ Klipsch แน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวปาก horn ตัวนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์เลยนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับเป็นลำโพงข้างหลักที่ผมถือนะมี DAC amp อยู่ในตัวการเชื่อมต่อต่างๆจะอยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งก็เชื่อมต่อได้เยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูทีละอย่างเลยนะครับ เริ่มที่ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นฝั่งของอนาล็อกนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของ phono เชื่อมต่อเครื่องเล่นแผ่นเสียงได้ มีให้เลือกสัญญาณนะครับ ว่าเป็นสัญญาณ phono หรือสัญญาณไลน์นะครับ ถ้าเชื่อมต่อเครื่องเล่นแผ่นเสียงอ่ะตี phono ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับชาวเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ ก็จะมีสาย ground ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงไม่ให้เสียงมันจี่ได้นะอ่ะสำหรับ aux สามจุดห้า ต่อเครื่องเล่นได้นะครับ แล้วก็มีช่อง Sub Out สำหรับต่อซับวูเฟอร์ ส่วนซ้ายสุดนะครับ ก็จะต่อดิจิตอลได้ สอง แบบก็คือ Optical อันนี้ไว้เชื่อมต่อกับทีวีได้เลย แล้วก็ USB Audio อันนี้ใช้ DAC ในตัวนี้ได้เลย รองรับ Hi-Res ด้วย อันนี้ก็จะเป็นลำโพงฝั่งขวานะครับ ส่วนลำโพงฝั่งซ้ายก็ไม่มีอะไรเลยครับ ต่อใช้แค่สายสัญญาณเท่านั้นครับ ซึ่งตัวนี้หลักๆที่ผมซื้อมาก็คือใช้งานคู่กับเครื่องเล่นแผ่นเสียง ไว้ฟังเพลงแบบผ่อนคลายในบ้าน relax นะครับ เชื่อมต่อผ่าน phono แล้วก็เล่นพงเล่นเพลงอะไรผ่านตัวนี้หมดเลย เป็นสัญญาณแบบอนาล็อกนะครับ หรือว่าถ้าวันไหนผมขี้เกียจเล่นผ่านเครื่องเล่นผมก็ต่อ Bluetooth ฟังเพลงได้เลย ดูคลิปดูข่าวอะไรเงี้ย ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ซึ่งการใช้งานนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ตรงนี้เขามี grille มาให้นะครับสำหรับกันฝุ่นหรือว่ากรองผงกรองฝุ่นได้นะครับ เป็นหน้ากากก็แปะลงมาได้เลย อันนี้เป็นแม่เหล็ก นะ แต่ว่าถ้าเป็นแม่เหล็กปิดไว้มันก็จะ ดูแบบตันๆไม่สวยเนอะไม่ได้ feeling ของ Klipsch นะครับอ่ะก็เปิดออกมา แบบนี้ได้ feel ความเท่มากกว่านะครับ แล้วก็การใช้งานอื่นๆนะครับ ด้านหลังก็จะมีปุ่มควบคุมไว้ควบคุมเสียงนะครับ แล้วก็สามารถกดลงมาได้เป็นการเปลี่ยนซอส แต่ว่าเราไม่ต้องทำอย่างนั้นครับ เพราะว่าเขาก็มีรีโมทมาให้นะครับ ควบคุมผ่านรีโมทได้เลย อันนี้อย่าทำหายนะ กดเปลี่ยนซอสได้เลย แล้วก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง sub ด้วย ถ้าใครมี sub ก็สามารถควบคุมเสียงได้ผ่านรีโมทเลยนะครับ มาพูดถึงสเปคกันบ้างนะครับ เริ่มที่ดอกลำโพงเลยตัว driver ของเขาเนี่ยเป็นวูฟเฟอร์ขนาด ห้าจุดสองห้า นิ้ว แล้วก็ tweeter เนี่ยขนาด หนึ่ง นิ้วทำมาจากอลูมิเนียมนะครับกำลังขับโดยรวมนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ก็คือให้ข้างละ หกสิบ วัตต์ อันนี้เป็น อาร์ เอ็ม เอส นะครับ แต่ถ้าวัตต์ peak จริงๆ ตัวนี้ดันได้ถึง สองร้อยสี่สิบ วัตต์ แล้วก็สำหรับใครที่เอาไว้ต่อผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้มี DAC ในตัวก็สามารถถอดรหัสได้ถึงระดับ High Res เลยที่ ยี่สิบสี่ บิต เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์นะครับและการตอบสนองความถี่ตัวนี้ได้ ห้าสิบห้า เฮิรตซ์ไปถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ครับ ก็จะสังเกตได้ว่าเสียงเบสเนี่ยลงต่ำได้แค่ ห้าสิบห้า เฮิรตซ์เท่านั้น ถือว่าไม่ได้ลงได้ลึกมากนะครับ แต่เขาจะมีโหมดหนึ่งมาให้นะครับ ชื่อว่า Dynamic Bass อี คิว ซึ่งจะทำให้เบสเนี่ยลงได้ลึกขึ้นถึง สี่สิบสี่ เฮิรตซ์เลย ซึ่งโหมดนี้เนี่ยตัวลำโพงก็จะจัดการเสียงเบสของตัวเองนะครับ ให้เข้ากับความดังที่เราฟังอยู่ด้วยนะครับ ทำให้ภาพรวมถ้าเราฟังดังๆเบสจะไม่ได้ล้นมากเกินไปนะครับ หรือว่าถ้าเราฟังเบาเนี่ยเบสมันก็ยังเป็นลูกๆให้เราได้ยินอยู่นะครับ ซึ่งการเปิดปิดนะครับสามารถควบคุมได้ที่รีโมทเลย ซึ่งกดปุ่ม sub เนี่ยค้างไว้ สาม วินาที แล้วตัวลำโพงเนี่ยเขาก็จะกระพริบ สอง ที เท่ากับว่ามันก็เปิดปิดการใช้งานของตัว Dynamic Bass อี คิว นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองไปฟังกันดูเลยครับ
Left channel. Right channel.
Thinking back on when I used to hold your hand, feeling lost and found at the same time, that distant memory of you and me, so bittersweet and true. We thought we had it all. You'd come round when I called. I was the world to you, and you were mine.
Love me or hate me, God knows you made it when he laid his eyes on me. 여기 네 눈이 날 바라보는 눈빛이 이미 다 말해줘.
I'm the last man getting lost. It's a feeling that is hard to face. Do we need a Second chance and a new second place.
Tell me one thing. Is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind.
เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเรื่องเสียงเรียกได้ว่าเป็นเสียงแนวแบบ Klipsch เลยนะครับแนวฟังมันฟังสนุกเป็นเหตุผลที่ผมเอาตัวนี้มาฟังแหละก็อยากจะเอามาฟังเพลงร็อกเพลงหนักๆนะครับที่มีเบสซึ่งใครที่ชอบเสียงแฟลตๆเสียงหวานๆแนวแบบ audiophile จ๋าๆตัวนี้คิดว่าน่าจะยังไม่ชอบนะครับแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ชอบฟังเพลงหนักๆแน่นๆกระแทกกระทั้นแล้วเสียงแหลมเนี่ยพุ่งๆคมๆอันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับส่วนที่ชอบเลยก็คือเรื่องของเสียงแหลมนะครับปกติเสียงแหลมของ Klipsch เนี่ยจะค่อนข้างพุ่งแล้วก็เสียดหูมากๆนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย รู้สึกว่าไม่ได้พุ่งแบบเสียดหูมากจะพุ่งแบบปลายมนๆนะครับทิศทางยังชัดอยู่แต่ว่ามันไม่ได้พุ่งแบบพุ่งแหลมแทงหูเหมือนรุ่นแบบรุ่นบนๆนะครับส่วนเสียงกลางตัวนี้ค่อนข้าง balance แล้วก็ถอยลงมานิดหนึ่งไม่ได้พุ่งมากนะครับส่วนเสียงเบสก็ค่อนข้างลูกใหญ่เลยนะครับไว้ฟังเพลงสนุกๆโอเคเลยมีความกระชับประมาณกลางๆก็เป็นแนวที่ค่อนข้างฟังสนุกพอสมควรเลยนะครับเอาไว้ต่อเล่นเกมดูหนังที่ทำได้ดีเลยครับ ถ้าสรุปกันง่ายๆนะครับเรียกได้ว่าตัวนี้เป็นลำโพงที่ใช้งานได้ง่ายมากๆจุดเด่นก็คือเรื่องเสียงกับเรื่องราคาเนอะใครที่อยากอัปเกรดเสียงบนโต๊ะคอมหรือว่าเอาไว้ฟังพวกเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่จะเข้าสู่วงการ audiophile ได้เลยนะครับ ซึ่งจริงๆตอนแรกนะครับผมก็มองตัวอื่นไว้นะครับอย่างพวก Klipsch the Five อันนี้ให้เสียงที่ดีกว่าด้วยพอสมควรนะครับแล้วก็มีตัวใหม่อย่าง Klipsch Coda W อันนั้นก็ สามหมื่น กว่าค่อนข้างเกินงบไปพอสมควรเลยครับแต่ว่าตัวนี้ได้มาประมาณหมื่นกลางๆแล้วก็ด้วยดีไซน์เข้ากับโต๊ะที่เอาไว้วางด้วยแต่งบ้านได้สวยด้วยนะครับก็เลยเออตัวนี้แล้วกันเสียงก็โอเควางไว้ก็สวยใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ ก็สำหรับข้อสังเกตแล้วกันนะครับตัวนี้บอกเลยว่าไม่ใช่ลำโพงแนว audiophile แบบแฟลตจ๋าๆเป็นแนวแบบฟังเพลงร็อกฟังเพลงมันๆสนุกสนุกซะมากกว่าใครเป็นแนวสายหวานสายแบบฟังเย็นๆอาจจะยังไม่เหมาะก็รีวิวกันประมาณนี้แล้วกันใครอยากรู้อะไรก็พิมพ์มาถามกันได้นะครับแนะนำว่าถ้าใครจะซื้อไปลองฟังเสียงด้วยตัวเองก่อนจะดีที่สุดนะครับ อ๋อลืมไปนะครับ แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่ง trick ในการใช้งานก็คือเขาแนะนำว่าให้บิด volume ที่ตัว ลำโพงเนี่ยตรงนี้นะครับ บิดให้ เยอะที่สุดนะครับ ให้ดังๆที่สุดแล้วก็ไปปรับ volume ผ่านตัวมือถือเอาถ้าเราต่อ Bluetooth นะหรือว่าถ้าเรา ต่อเครื่องเล่นก็ไปปรับที่ตรงนั้นเอาตรงเนี้ยตัวลำโพงเปิดให้แรงที่สุดนะครับ อันนี้เขาแนะนำในคู่มือเลยนะอ่ะประมาณนี้ครับ